สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆค่ะ <laughs> คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆอยู่หนึ่งเพลงค่ะ เพลงนั้นมีชื่อว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เดี๋ยวเราไปฝึกร้องกันนะคะ เด็กๆอ่านตามเนื้อร้องกับคุณครูหยงก่อนนะ นี่ดวงอาทิตย์รูปร่างกลมๆให้แสงสว่างในตอนกลางวัน นี่คือดวงจันทร์สีนวลงามตา ส่องแสงสว่างในตอนกลางคืนเอามาลองเริ่มร้องเพลงไปค่ะ นี่ดวงอาทิตย์รูปร่างกลมๆให้แสงสว่างในตอนกลางวันนั่นคือดวงจันทร์สีนวลงามตาส่องแสงสว่างในตอนกลางคืนอีกรอบนะคะ นี่ดวงอาทิตย์รูปร่างกลมๆให้แสงสว่างในตอนกลางวันนั่นคือดวงจันทร์สีนวลงามตาส่องแสงสว่างในตอนกลางคืนร้องตามครูหยงได้ไหมคะเอ๊ะในเนื้อเพลงพูดถึงเกี่ยวกับอะไรนะ ดวงอาทิตย์อะไรอีกนะคะ ดวงจันทร์โอ้โหเด็กๆเก่งจังเลยค่ะอะไรอีกนะคะ กลางวัน อ๋อกลางคืนโอ้โหเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยกลางวันกลางคืนใช่ไหมคะโอ้โหเด็กๆได้ไปรู้เกี่ยวกับทั้งสภาพอากาศการปฏิบัติตนมาแล้ววันนี้นะคะคุณครูหยงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับความแตกต่างของกลางวันและกลางคืนค่ะ กลางวันและกลางคืนนั้นมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะทั้งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นก็คือเราจะมองเห็นอะไรนะคะ ดวงอาทิตย์ในตอนกลางวัน เห็นดวงจันทร์ในตอนกลางคืนสภาพท้องฟ้าในตอนกลางวันและตอนกลางคืนนั้นก็แตกต่างกันนะคะตอนกลางวันนั้นจะ สว่างมองเห็นได้ชัดเจนเห็นเป็นสีสันต่างๆสวยงามเพราะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนเลยแต่ตอนกลางคืนเป็นยังไงคะ มืด สามารถมองเห็นได้ลางๆแต่มองเห็นสิ่งต่างๆนั้นเป็นสีเทาหรือสีดำใช่ไหมคะเอ๊ะแต่ตอนกลางคืนนั้นเรามีตัวช่วยที่สามารถทำให้เรามองเห็นก็คืออะไรนะ อ๋อ การเปิดไฟ จุดเทียน อ๋อ ใช้ไฟฉายก็สามารถที่ทำให้เรามองเห็นได้เหมือนในตอนกลางวัน อ่า เป็นยังไงคะ กลางวันนั้นจะเป็นยังไงคะ สว่าง กลางคืนนั้นจะมืด การปฏิบัติตนในเวลากลางวันและกลางคืนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ กลางวันนั้นทุกคนมีงานที่ต้องทำ คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆก็ออกไปทำงาน เด็กๆก็เช่นเดียวกัน เด็กๆก็มีหน้าที่เรียนหนังสือ ถ้าตอนนี้นะคะ โรงเรียนเปิดได้ตามปกติ เด็กๆก็มาเรียนหนังสือในช่วงเวลากลางวัน แต่ช่วงนี้เกิดโรคระบาดโควิดอยู่ โรงเรียนไม่สามารถเปิดได้ เด็กๆก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ เมื่อเรียนออนไลน์เสร็จ เด็กๆก็จะเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆกับคุณพ่อคุณแม่ได้ในช่วงเวลากลางวัน แต่เวลากลางคืนเป็นยังไงคะ ทุกคนทำงานมาเหนื่อยแล้วก็ต้องเป็นเวลาที่ทุกคนนั้นพักผ่อน ก็คือเป็นยังไงคะเด็กๆ นอนนั่นเอง เป็นยังไงคะเด็กๆ ความแตกต่างของกลางวันกลางคืน กลางวันเราจะมองเห็น ดวงอาทิตย์ กลางคืนนั้นเราจะมองเห็นดวงจันทร์ เอ๊ะ สภาพท้องฟ้าเป็นยังไงคะ กลางวันสว่าง กลางคืนนั้นเป็นยังไง มืด เอ๊ะ เราปฏิบัติตนยังไงนะคะ กลางวัน อ๋อ เด็กๆเรียนหนังสือ กลางคืนเด็กๆทำอะไรนะคะ นอน เอ๊ะ เด็กๆเก่งมากๆเลย เด็กๆต้องทำแบบฝึกหัดได้แน่ๆเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบใบงานกลางวันกลางคืนขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ อ่า เห็นหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆมาดูข้อสามนะคะ ข้างล่างเลยนะคะ อ่า ดูเลย เอาล่ะ เด็กๆสังเกตดูภาพสองภาพนะคะ อ่า เด็กๆเห็นอะไรนะ อ๋อ ใช่แล้วล่ะค่ะ เด็กๆจะเห็นดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันใช่ไหม สังเกตดูดีๆนะคะ เอาล่ะ มาดูค่ะว่าคำสั่งเขาให้ทำอะไร สังเกตและระบายภาพที่แตกต่างกัน เด็กๆดูทั้งสองภาพนะคะ อ่า แตกต่างกันไหมคะ อ่า แตกต่างกันเด็กๆดูนะคะ เด็กๆได้เรียนกลางวันกลางคืนไปแล้ว กลางวันจะเป็นยังไงนะคะ อ๋อ กลางวันจะมีดวงอาทิตย์ กลางคืนล่ะคะ จะเห็นดวงจันทร์ เขาให้ระบายสีภาพที่แตกต่างใช่ไหมคะ กลางวันเด็กๆจะมองเห็นท้องฟ้าเป็นยังไงคะ สว่างแล้วก็มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นสีสันสดใสใช่ไหมคะ และกลางคืนล่ะ อ๋อ กลางคืนเด็กๆจะมองเห็นท้องฟ้านั้น มืดจะเป็นสีเทาหรือสีดำใช่ไหมคะ เอาล่ะเขาให้ระบายสี เรามาระบายสีกันค่ะเด็กๆ เรามาระบายสีเวลากลางวันกันก่อนนะคะ กลางวันจะเห็นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นสีอะไรนะคะ สีแดงก็ระบายเลยค่ะเด็กๆ ระบายสีกลางวันเสร็จแล้วเราจะเห็นเป็นสีสันสดใสสวยงาม ทีนี้มาระบายสีฝั่งกลางคืนกันค่ะเด็กๆ จะมองเห็นเป็นสีอะไรนะคะ อามองเห็นเป็นสีดำหรือสีเทานั่นเอง เด็กๆเตรียมขึ้นมาเลยนะคะ แต่เอ๊ะ ดวงจันทร์เราจะมองเห็นเป็นสีอะไรนะคะ เป็นสีเหลืองนวลๆใช่ไหมคะ งั้นเราระบายสีเหลืองกันก่อนนะ ระบายสีของดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวก่อนนะคะ เอาละต่อไปกลางคืน อ้าว กลางคืนจะเห็นแต่เป็นสีเทาก็ให้เด็กๆนะคะ หยิบสีเทามาระบายเลย อ่า เสร็จแล้วจะมองเห็นแต่เอ๊ะ ท้องฟ้าล่ะคะ ถ้าท้องฟ้ากลางวันจะเป็นสีอะไรนะคะเด็กๆ สีฟ้าใช่ไหมคะ แล้วตอนกลางคืนล่ะจะเป็นสีอะไร อ๋อ ก็จะเป็นสีเทาหรือสีดำที่เรามองเห็นแล้วล่ะ ให้ระบายสีท้องฟ้าเป็นสี ฟ้านะคะ ท้องฟ้าในเวลากลางวันเราจะมองเห็นเป็นสีฟ้า เสร็จแล้วทีนี้มาดูท้องฟ้าในเวลากลางคืนเราก็จะมองเห็นเป็นสี เทา หรือสีดำนั่นเองอ่า เราก็จะระบายให้เสร็จเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ แตกต่างกันไหมคะ แตกต่างกัน เพราะว่ากลางวันมีดวงอาทิตย์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นสีสันสวยงาม แต่กลางคืน เราจะมองเห็นเป็นยังไงคะ มืด มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานั้นมีสีดำหรือสีเทา เด็กๆระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูใต้คลิปด้วยนะคะ